นะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณคายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณคายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ลูกเลี้ยงเฮา ให้ท่านซอยเออ แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจ รับศีลหาแล้วเดี๋ยวจะได้เริ่มให้พิธี มอบกายถวายชีวิตให้หลวงปู่เกลี้ยงให้บารมีท่านซอย ปีนี้มันก็ผ่านผ่านผ่านมาแล้วมันสิบเจ็ดโยม แต่งวดนี้หลายแห่ง เออเกือบสามสิบกว่าโยมนะ เออ งวดที่ต่อไปนี่ สิไปสอบบรรจุนี่ <coughs> มันทั่วประเทศไทยโยมทั้งหลาย ตั้งใจนะโยมลุงนะโยมแม่ทั้งหลาย รับศีลหาก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุอนุโมทามิ
รับพรพ่อแม่คุณอิมก่อนนะซอยชีวิตญาติโยมบ่ว่าจะจนบ่ว่าจะรวยซอยได้ทั้งนั้น นะมันเป็นองค์เทพ นี่ก็คือองค์พ่อแม่คุณอิมแต่เป็นลมโพลมไทรอยู่ประเทศอินเดีย แต่แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนี่ทั่วแผ่นดินธรรมดินทองเนี่ยรักษาแผ่นดินธรรมดินทอง ฟังเอาแต่อาชีพของท่านค้าขาย ซอยชีวิตญาติโยมเออฟังเอาบ่เห็นบ่อยู่ในป่ายเรือเฮานี่ผู้ใดหาบ่ได้กูหาได้ได้ป่าเต็มอายะได้เรือก็ได้ เวลาดีก็ขอให้โยมแม่โยมลุงโยมหลานทั้งหลายรับพรพระแม่คุณอิมมหาโพธิสัตว์ก่อนว่าตาม บทสวดมนต์
สวดมนต์
ขอพร
ขอพร
พระแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม
มหาโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
พระผู้เปี่ยมล้น
พระผู้เป็น
ด้วยมหาเมตตา มหากรุณา อันยิ่งใหญ่ไพศาล
ยิ่งใหญ่ไพศาล
ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
บำบัดทุกข์
บำบัด
โศกโรคภัย
โรคภัย
อันตรายทั้งปวง
อันตรายทั้งปวง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอพระพุทธานุภาพ
ขอพระพุทธานุภาพ
ธรรมานุภาพ
ธรรมานุ
สังฆานุภาพ
สังฆานุภาพ
พระแม่กวนอิม
พระแม่กวนอิม
มหาโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
ได้โปรดกำจัด
ได้โปรดกำจัด
ปันเบาให้โศกโรคภัย
โศกโรคภัย
อันตรายทั้งปวง
อันตรายทั้งปวง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอความสุข
ขอความสุข
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ทุกประการ
ประการ
จงมีแด่
จงมีแด่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอเทพเจ้าเบื้องบน
ขอเทพเจ้าเบื้องบน
และเทพเจ้าเบื้องล่าง
และเทพเจ้าเบื้องล่าง
ทั้งหมด
ทั้งหมด
ได้โปรด
ได้โปรด
ปันเบาให้เวรกรรม
เบา ให้เวรกรรม
และสัพพเคราะห์
และสัพพเคราะห์
ทั้งมวล
ทั้งมวล
จงหมดสิ้นไป
จงหมดสิ้นไป
สาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
เออเก่งแห่งรับพรให้มันแล้วได้เล็ดเริ่มในพิธีหอดอายุไขพศสองพันร้อยหกสิบสอง เออแต่ท่านบุมีโลกเมื่อตามอายุไขท่านแต่พระกิจิศรีสะเกษมืดอยู่กับหลวงปู่เกลียงเฮา ไม่มีแล้วกิจิทั้งหลายรอบึงสิใดมันสิใดลองท่านอะไรญาตินามเด้อมื้อนี้เฮาสิมามอบกายถวายชีวิตให้หลวงปู่เฮาซอยไปสอบครูให้มันผ่าน อะไรญาตินาม ยะถาวริวหาปุโร ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตโล ธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุอนุโมทามิเออ หลวงปู่ก็ผมมนมา เออโยมลูกโยมหลานอยู่หัวจันเฮานี่ท่านจะไปสอบบรรจุคู่ อยู่ที่
อุบลจ้ะ
อยู่ที่อุบลสอบจากวันจากมือ
สองวันจ้ะ
วัน
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เออเสาร์อาทิตย์หรือ วันเสาร์อาทิตย์หรือ
ลุง
เอาว่าตามนะ <coughs> นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ให้มนต์หลวงปู่เกลี้ยง สิไปสอบ บรรจุ สายครูอยู่ที่อุบล เวลานี้ ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว มีขันหาขันแปด มีธูปมีเทียน มีผ้าขาว มีปัจจัยห้าร้อย ขอโยมลูกผ่านสา บ่ได้ลืมบุญคุณ ที่ได้มานบมาไหว้อีกครั้งหนึ่ง เวลานี้ พร้อมแล้ว มนต์หลวงปู่ เกลี้ยงมนต์มารับ มนต์อันนี้ คุณพระรัตนตรัย คุณพระแก้ว มรกต มนต์หลวงปู่สวง หลวงปู่พระแต่ต้น หลวงปู่ขพระวิหาร หลวงปู่ทวด สมเด็จ พระนาจารย์ พระมะลังสี องค์ฤาษีตาไฟ อยู่ลมโพลมใส มนต์พระแม่คุณอิม มหาโพธิสัตว์ ขอให้มนต์มาหลับ หลับแล้วสิมอบให้มือนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต นะโมตัสสะ ภะคะวะโต นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สุสมานิ ทะนัง โภขัง มะมะ อาคัจฉยะ สุสมานิ ทะนัง โภขัง นาสังสีโม จะภะกะสะ ทุสมานิ ทะนัง มะมะ อาคัจฉยะ อาคัจฉหิ มะมะ มาธิมา จตุเทวตา มะมะชีตวา เทวตา กุมพันธา ภูตัง ปิสาจะ วะละวะลา อาคัจฉยะ อาคัจฉหิ พระพุทโธ เป็นแหวนคำ ธัมมัง เป็นผู้แต่ง สังโฆ เป็นพาบัง แวดล้อมตัว ผูงขานอน ทุกวันนี้ ไม่ได้นอนดอก คิดต่อตั้ง คุณเจ้าหนอพุทโธ นะกันตัง อรหังพุทโธ สาธุสาธุ พระอินทร์อยู่เกล้า พระเจ้าอยู่หัว ขะละนะ พระเกิดแล้ว พระแก้วอยู่ที่ใด พระศรีคันชัย พระเกิดแล้ว อาหังวันทามิ พุทธานุสติ ธัมมานุสติ ศีลานุสติ พระผู้ว่า พระผู้ว่า สาธุ อนุโมทามิ เออ วางไว้รับแล้ว อย่ามันพลาด คันพลาดแล้วเดี๋ยวสิบ่ผ่าน ซอยจดจำนำกัน จำเอานะ ซอยจำนะโยมแม่นะ โยมลุงนะ หนึ่ง ไก่ตัวหนึ่งเมื่อวันพฤหัส วายอยู่ในเฮือนโยมลูกโยมหลาน บอกโยมพี่โยมน้อง โยมแม่โยมพ่อ ปู่ย่าตายาย ปู่ทวดแม่ทวด โยมลุงโยมอาเฮา ยกมือนบท่าน เมื่อวันพฤหัส บอก โยมพี่โยมน้องมาเฮือนเสียไหวเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายอยู่ในเฮือนเฮาเจ้าที่เจ้าทางท่าน หนึ่ง โยมลูกสิไปสอบ เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ไปสอบอยู่ที่อุบลราชธานี เออท่านสิไปสอบบรรจุ ท่านเรียนจบแล้วไปสอบบรรจุยังรอบรรจุผู้อยู่ บอกท่านให้มาหอดแต่เช้าตั้งแต่หกโมงอย่ามันเกินเก้านาฬิกาเด้อมันหมดเวลามัน เข้าใจดีจำเอานะ เออ สอง ไปพักอยู่พุ่นหรือตีกลับบ่ามา
ไปพักอยู่พุ่นจ้ะ
ไปพักอยู่พุ่นหนึ่งถ้าไปพักอยู่พุ่นดอกกล้วยไม้ คู่หนึ่ง ดอกกล้วยไม้คู่หนึ่งพวงมาลัยคู่หนึ่ง น้ำแดงแก้วหนึ่งเอาหลอดเสียบน้ำธรรมดาเอาหลอดเสียบเอาขนมเปี๊ยะนั่นก้อนใหญ่ห้าสิบบาทไหว้ศาลพระพรหมอยู่ที่โรงเรียนเรานะ เข้าใจไหม
ไหว้ที่สอบบ่จ้ะหรือว่า
ไหว้ที่โรงเรียนเราไปสอบนี่แหละเข้าใจนะจำไว้ไหมนะเดี๋ยวสิบผ่านนะ
วันพฤหัสบ่จ้ะ
เออนี่วันพฤหัสอยู่ในเฮือนเฮานี่
เอาพฤหัสอยู่เฮือนแต่มือที่ไปสอบ
มือสิไปสอบไปหอดคุณ
ไปหอดคุณไปไหว้ก็
นะเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยโยมลูกโยมหลานโยมเพอนั่นอยู่จังหวัดนั่นมาสอบบรรจุคู่เด้อขอโยมลูกผ่านเด้อนี่พวงมาลัยก็ซื้อมาแฝงให้แล้วดอกกล้วยไม้ก็คู่หนึ่ง น้ำแดงน้ำธรรมดาเฮาขนมเปี๊ยะนี่ห้าสิบบาทก็วางไว้ท่านก็ให้พรเฮาพระเออเดี๋ยวกูสิซอยมึงอยู่ดอกนะเออนี่กันผู้เว้าคือคนเฮาเป็นโยมใดคือหลวงปู่หลวงตาก็เว้าคือกันเอาละนะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสหนึ่ง ตอนจะออกจากเฮือน ออกไปทางทิศตะวันออกก่อนสี่ห้าว่าก็ได้แต่งตนแต่งโตแต่งตนแต่งโตแต่งกายมันเรียบร้อย เฮาก็มีธูป ห่อหนึ่งเทียน ห่อหนึ่งดอกไม้พุธกราบโยมแม่โยมพี่โยมน้องเฮาตอนเฮาสิออกไป ออกไปทางทิศตะวันออกก่อนสี่ห้าวาที่นี่แวะไปทางใดก็ได้อย่าตีกลับเฮือนคืนเดี๋ยวสิบ่ผ่าน เข้าใจไหม
จ้ะ
ตั้งใจมีสมาธินะแต่นะโมตัสสะถ้าจำได้แล้วผ่านมีแต่ผ่านทางนั้น นะโมตัสสะนั่นให้ตามหลวงตาเอวาทายโยเอโกวาทานังหุนตุอิติปิโสภควา เฮาไปหอดปึ๊บ เฮาเช่าเฮือนเขาอยู่พักอยู่ในหอ
เช่าจ้ะ
เช่าเฮือนเขาอยู่เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยโยมลูกโยมหลานมาเช่าเฮือนอยู่เด้อรอสอบบรรจุคู่เจ้าที่เจ้าทางคอยซอยโยมลูกเด้อโยมลูกโยมเพอนั่นอยู่จังหวัดนั่นเออเท่าให้พรเฮาก็ป่าเออกันหูเว้าคูเฮาเออเป็นอย่างไรกูสิซอยมึงอยู่ดอกนะสิไหวฟัง อย่าลืมท่านอยู่คู่มือก็อาศัยเจ้าที่เขาคือหลวงตาอยู่ป่าชานี่แค่หลวงตาบบันบันหลวงตาอยู่ไรว่าให้ตามนั้นโยมลูกให้มันผ่าน เอวาทายโยเอโกทานังเอนังทายโยเอโกทานัง ให้ตามหลวงตา ผ่านสิบ่อยฟังผ่านสิบเจ็ดโยมเลยนะนี่มีมาวนนี่ผ่านหลายแห่ง นะโมตัสสะโยมมานี่มาทั่วประเทศไทย ฟังเอาปฏิบัติได้แล้วผ่าน ผู้ใดบ่ผ่านกูผ่าน
อันนี้วันพฤหัสเลยบ่
เข้าใจ
จ้าเซ็น
เขาไปวันพุธก่อน
ไปวันพุธเซ็นวัน
เอา
เอาเป็นยังบ่ใส่
พฤหัส
ไปพ่อแม่ซื้อ
สลิง
ใช่
ไปก่อนจะออกไป
มัน
แม่เลยแต่ว่าเซ็นวันพฤหัสคือวันเสาร์อาทิตย์เนาะ แต่ไปวันพุธ
เขาไปแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด
เออ
แต่เขาออกวันใดก็ได้แต่ออกสี่ห้าวาก่อน
ต้อง
อืม
แต่อย่าตีกับเพื่อนพื้นแวะไปทางใดก็ได้
แต่ว่าเซ็นเซ็นรุ่นงานหลวงตาเซ็นรุ่นที่เพิ่นไปวันพุธต้องเซ็นวันพฤหัสเลย
เออเซ็นเมื่อวันพฤหัส
จ้า
เซ็นวันพฤหัส
ให้พ่อแม่สิ
จ้า เซ็นอีนางออกไปก่อนจ้า
นั่นแหละออกไปก่อนก็บ่ได้ว่าได้ปาม
จ้า
อืม แต่ยังไม่ก็ขอใส่หัวคิดซอยกัน นะ
จ้า
เดี๋ยวไปฮอดพูดแล้วเอ้ยนี่ลูกปู่ลูกตาว่าจังไดเนี่ยกูลืมมึงลืมเสร็จแล้วกูนี่ แต่มันเกี่ยวกับเฮาปฏิบัติปฏิบัติตามท่าน อืม ปื๊ดวายเรียบร้อยแล้วขวด เอ็มร้อยใหญ่มันมีน้ำเอาฝาปิด เอาสายสิญจน์มัดนี่ วายปู่ย่าตายายถึงเฮือนเรียบร้อยแล้ว มัดคอขวดโหลดคอขวดเอ็มร้อยนี่บนท่านปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางหลายขอยมลูกสอบผ่านสาสอบผ่านแล้วจะเอาหัวหมูมาถวายอีกท่านท่านหนึ่ง บนท่านนะแล้วก็มัดคอขวดไว้แล้วก็มัดแล้ว
อัน
ขวดตัวนี้เอาไว้หัวนอนยมลูก
อันตอนอีนางไปคือว่าตอนเฮาเซ็น
ตอนเขาเซ็นแม้บนเขาให้หู้เข้าใจไหม
จ้าจ้าจ้า จ้า
เออเอาดีผ่าน
แต่ว่าไปไปก่อน
ไปก่อนมันก็เป็นยังยมแม่ยมพ่อยมพี่เฮาน้องเฮา
เอออยู่พี่เซ็นเอา
วายทั้งพี
จ้า
เอาขวดเหล้าไว้นำพ่อนำแม่
ก็อยู่ในหัวนอนเจ้านี่แหละ
เอาขวดเอ็มร้อย
เบียร์สามขวดเราคนหนึ่งนะ
เออเบียร์สามขวด
ประเพณีไทย
เหล้าขวดหนึ่ง
มีผ้าสรงมีผ้าสิ้นนั่นแหละ เข้าใจนะ
เบียร์สามขวดเราคนหนึ่งเอาไว้แต่หัวบอลนี่แหละ
ไปตามให้ผ่าน
จ้า
เข้าไปทางที่ตะวันออก
เออ
เข้าไปตรงนั้น
ไปแต่เฮือนเรียบร้อย
อืมน้อง
อืม
ให้น้องเข้าไปทางทิศตะวันออก
ออกมาจาก
เข้าไปตรงล็อกนั้น
หัวจะไปออกมาจาก
เทวดาเทวดาใจเย็น โมพุทธโมพุทธโม ฟังเอานะโยมลูกนะตัวนี้มันเป็นตัวผู้มันดีนะมาทันน้องแมว น้องแมวอยู่ข้างในผสมเรียบร้อยแล้วพระคาถาอยู่ข้างนอก ตัวนี้คือว่าตัวเมียมัน พระคาถาอยู่ข้างในน้องแมวอยู่ข้างในผสมเรียบร้อยแล้วไปทางใดนะลึกถึงหลวงปู่เกลียงให้บารมีท่านซอย เปิดแตะเอาหน่อยเดียวนี่ ท้าหัวมาซ้ายเจ้าดงเจ้านายผู้ใดเบาดงดงเด้งเด้งดงดังดังนี่เห็นเฮายิ้มเปิ้ลแล้ว เข้าใจนะเออผ่าน แต่ องค์นี้ สอบแล้วมาส่งหลวงตาคืน
ค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ
แต่เพราะว่าไอ้ที่สิ่งที่ทั้งหลายนี่ ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่เอาไปนี่เพราะว่า ท่านบ่ให้เอาเข้าไปนะแต่เฮาเอาไว้ในกระเป๋าเฮา
อืม
อยู่ในรถในเรือเฮานะ ใจดีนะเดี๋ยวตาม ลึกถึงหลวงปู่เกียงปุ๊บหลวงปู่เกียงเอ้ยซอยยำลูกยำหลานเด้อเออสิได้มาสอบแล้วนะโมตัสสะเปิดเอาตัวเมียนี่แหละ เปิดแต่เอาในเดียว ทาปัวมาใส่ ผ่าน
สองมือ เอาสองมือเลย
อยู่คู่มืออาศัยบารมีหลวงปู่เกียงเฮาแต่ศิษย์ของท่านมันได้หลวงตาองค์เดียว อยู่นี่ก่อน
โอ้
เคยเห็นบอกพระแม่กวนอิมองค์นี้เคยเห็นไหม หลวงตาเกิดบ่ทันนะนี่หลวงปู่ให้มา โยมแม่เคยเห็นไหมพระแม่กวนอิมองค์นี้ เคยเห็นไหม
บ่จ้ะ
นี่แหละหลวงตาก็เกิดบ่ทันหลวงปู่เกียงให้หลวงตา เอาผ่านอยู่ ปฏิบัติตาม ไปรดน้ำ เทพุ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 เทนะแม่
เอ ทา อุปัสสมันเท เย ยังยังโห เยเส ชนะนางโอตังอนาคเดวาสายเยสย เสชนะนางอุปัสสมเตโยนะโมพุทธายาอุปัสทเวเยเวเวเวเทเยจมทาวโตธรรมโท อุปันนังโหหินะโมพุทธายะนะมะปะทะ จะภะกาสาปทวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกาสาปทวีธาตุอาโป ธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุอิติปรมิตาตุงสา อิติสัพโยมาคาดาอิติพุทธมนุปันโตติปิโสวะจเตนะโมทานังทาทันตุสัทธายาสีลังลาคันตุเทวตาคตาเยวุญโย ปทานังทานากาโมละเพทนังทานาโคขังตะวันตุเม อัติกายเยกายะยายาเทวนังสุตวาทนากาโม ละเพทานังฐานะโคคังภาวันตุเมอติกายเยกายะยายะเทวนังสุตวาทานากาโมละเพทานังฐานะโคขังภาวันตุเมอติกายเยกายะยายะเทวานังสุตวาพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะนะมะปะทะ จะภากาสาธิมสังอังคุอาปามะจุปะสังเวลาปุกะยะปาปุกะยะปาพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภากาสา ธิมาสังอังคุอาปามะจุปะสังเวลาปุกะยะปาปุกะยะปาพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภากาสาธิมสังอังคุอาปามะจุปะสังเวลาปุกายะปาปุกายะปาทุกขปตาจันนิทุกขภยปตาจันนิทุกขภยปตาจนิพายาโสกปตาจนิสาหุนตุสัพเพปิปานิโน ทุกขปตาจนิทุกขภยปตาจนิทุกขภยปตาจนิพายาโสกปตาจนิสาหุนตุสัพเพปิปานิโน สัมมาละหังอิติมานังสุขังหุนตุสัพพทาสัมมาละหัง อิติมานังสุขังหุนตุสัพพทาสัมมาละหังอิติมานังสุขังหุนตุสัพพทา สาธุอนุโมทา มิเออเอาละ เอาน้ำไปหยาดใส่ตน ดอกไม้ที่หน้าศาลาหลวงปู่หลวงตา ปรารถนาเอาดู
บ้านก็พอดีอำเภอโคขันนี่ วัดไอ้ ไอ้ บ้านหยัง เออบ้านเปียมจะโลกเอาไปซีก็ลงปุยหาลงปุยเขาไอ้มาบิณฑบาตเอาไปให้พระสังฆทานอืม
อืม
เออ หน่อไม้กำลังปง ก็ปลูกไว้เพื่อโยมเพราะว่าหลวงตาปฏิบัติ พระบ้านเฮาท่านก็ไปผู้ละสาย
ครับ
หลวงตาก็ปฏิบัติสายนี้สอบต้นไม้เห็นบอกมาอยู่หัวหน้ากรมประมาณอยู่ตั้งแต่มาบุกเบิกอยู่นี่เอาต้นมะยมมาให้ปลูกให้บ่ใหญ่เอาใหญ่เอา
ครับ
ต้นมะยมร้อยห้าสิบต้น โธ่โธ่โธ่บ่เคยไปวัดหลวงปู่เกี่ยง เคยไปไหมสามร้อยกว่าล้านมันสิแล้วบ่อย่างสิเร่งให้มันแล้วปีใหม่นี้จะได้ฉลองฉลองแล้วจะได้ประชุมเพลิงหลวงปู่ถ้าท่านบ่ได้อยู่ในโรงแก้ว
ครับ
แต่หลวงปู่สวงอยู่ในโรงแก้วแต่หลวงปู่เกียงอย่างสายนี้ท่านไม่อยู่
ครับ
อืมบ่เห็นบ่โรงพยาบาลที่เกต
อืม ครับ
ลงสร้างใหม่หลวงปู่เกียงสร้าง ที่ว่าฟัง
อืม อยู่ที่ ที่ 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 ที่วัดอะไรนะครับ
บ้านน้องแก่นเห็นอยู่
บ้านหนอนแก่น
เออเออเห็นบ่ป่าย นี่แหละอาจารย์หลวงตา
บ้านหนอนแก่นอ๋อ
เอ ไปนกไปไหว้หลวงปู่เกียงแล้วแล้วก็เข้าไปไหว้พระธาตุไหว้พระธาตุแล้วไปขึ้นสวรรค์
ครับ
เฉพาะปั้นหลวงปู่เกียงนี่มันใหญ่กว่าหมู่ศรีสะเกษนี่ห้าสิบล้านขึ้นตั้งแต่ดินไปมันสามสิบบันได
ครับ ครับ
นะสร้างองค์พระใหญ่บริษัทอิตาเลียนมาซื้อที่ดินให้ยี่สิบเอ็ดก็รวยย้อนหลวงปู่เห่ายี่สิบเอ็ดไร่สร้างปั้นหลวงปู่เกียงนี่เร่งให้มันแล้ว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 นี่อืมห้าสิบล้านขึ้นตั้งแต่ดินไปมันสามสิบบันไดแต่ว่านะโมตัสสะนั่น
ครับ
ไอ้องค์พระก็ใหญ่กว่าหมู่อืมเขารวยย้อนหลวงปู่เกียงเฮาหลวงปู่เกียงเฮาแต่ก่อนวัดบ้านหนองแกดก็เท่ากันกับโรงพยาบาล
ครับ
คนบ้าบ่บึบ่บะบอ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 มันก็อยู่บ้านหนองแกดแต่รักษายาสมุนไพรหลวงตาอย่างตามรอยท่านหลวงตาก็รักษายาสมุนไพรเหมือนกัน
ครับ
รักษาด้วยบารมีทั้งหลาย
อืม
หาเวลาว่าง
ที่นี่รักษาอะไรบ้างครับหลวงพ่อที่นี่รักษาอะไรบ้างครับ
ฮะ รักษา
ครับ
เออเป็นพวก
อืม
รักษาอยู่
รักษาอยู่
แต่นะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสแต่รักษาโยมให้รักษาก่อนไม่มีแล้วมีที่สุดท้าย
ครับ
หมอดังๆไปที่นั่นอาจารย์พระก็ไปอาจารย์ธรรมดาเฮาไปมันมาหายมันมาหายมาหายอยู่กับบารมีหลวงปู่เกียง
อืม
แต่หลวงปู่เกียงบ่มีโรคนายหลวงมีโรคหลวงปู่เกียงมีโรคฮอดอายุไขไทยวัดบ้านหนองแกดแต่ก่อนเท่ากันกับโรงพยาบาล บ้าบ้าบ่บึบ่บะแต่รักษายาสมุนไพรเหมือนกันหลวงตาอย่างตามรอยท่าน
อ๋อ ครับ
แต่ที่เกตมันได้หลวงตาองค์เดียว
อืม สาธุ สาธุครับ